เดี๋ยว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 พี่เขามี อินโทร ใหม่แล้วไม่ใช่เหรอวะ ไปดูดิ สามหมื่น เค อะเฮ้ย เดี๋ยวได้ยินข่าวว่าทางร้านเขา edit ให้พี่เขาใหม่ไม่ใช่เหรอวะ อันไหนวะ ได้ยินข่าวว่าพี่ชอบกันเขาก็ edit เองไม่ใช่เหรอ ไปดูดิ วีดัดสวัสดีหลอดไฟไลฟอร์ดเกียร์หนึ่งกึ่งเนี่ยนี่ของโดนพี่แจ๊สสี่จีไอ้สัตว์ โอเคครับก็เอาละครับสำหรับวันนี้พวกผม Shotgunkay T Channel นะครับผมในในสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมมาเอ้ยไม่ใช่ เราก็อยู่ใน Facebook หรือว่าแฟนแฟนแฟนเพจของผมนี่ครับใน Shotgunkay Shotgunkay Fanpage นะครับแม่ก็นี่เลยครับแฟนเพจที่คนถูกใจเยอะมากเลยนะครับสิบห้าคนนะฮะสร้างมาตั้งแต่หนึ่งร้อย sub หรือเปล่าวะตั้งแต่ตั้งแต่สี่ร้อย sub นี่ครับนี่คือ skin เก่านะฮะสร้างมาตั้งแต่สี่ร้อย sub ซึ่งมันประมาณหลายเดือนแล้วนะครับห้ามิถุนายนเป็ดนานชิบหาย อืมโอเคก็ฝากมากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับเพจนี้มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะครับก็จะแจ้งที่นี่นะครับมีวิดีโออะไรใหม่ๆก็จะแจ้งที่นี่เลย ก็จะมีอะไรก็โพสต์ไปเรื่อยๆนั่นแหละครับนะเดี๋ยวสมมุติแบบ หนึ่งหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น มีกิจกรรมอะไรก็จะมาอยู่กันที่นี่เลยครับมาดูกันได้ที่นี่นั่นเลยนะครับผมก็จะแจ้งสำหรับใครที่เล่นไอเออใครที่เล่นไลน์นี่ครับถ้าทักผมมาแล้วผมไม่ตอบ นั่นคือผมไม่ตอบนั่นแหละครับนะเพราะว่าไลน์ผมจะไม่ค่อยมีเวลาตอบตอบเท่าไหร่เพราะว่าไลน์มันต้องเข้าไปในตัวไลน์ไงแล้วก็ต้องไปคุยในไลน์โดยเฉพาะเลยซึ่งมันก็ผมก็ไม่ได้ทำอะไรสิครับถ้าผมไม่นั่งตอบอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นเฟซเนี่ยมันยังมี Messenger ไงแบบติ้งมาโอเคเล่นเล่นเกมไม่ได้ตอบไปได้เอออย่างนี้มันก็ได้แต่งปกไปต่อไปเออได้อยู่ไลน์ก็จะไม่ค่อยได้ตอบเท่าไหร่นะครับสังเกตผมก็เพิ่ง reset เครื่องไปเมื่อวานนี้เองหรือเปล่าวะวันไหนก็ไม่รู้นะครับรูปหายหมดเลยนะครับไลน์ก็ยังไม่หายแต่ว่ามันมันมัน sync ข้อมูลนานมากนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็โอเค sync ได้แล้วนะครับใช้เวลาเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยนานชิบหายนะครับเพราะว่าข้อมูลมันเยอะไงอ่าก็ขอบคุณนะครับสำหรับ สามหมื่น เค นะครับ สามหมื่น Subscribe นะครับนี่ก็เป็นปกของคุณไบค์เกมอะไรนะไบค์เกมบิดเกมใครวะจำไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นในรูปไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสวยมากๆบิดหรือไบค์นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาสร้างเออทำได้สวยมากๆเลยนะครับมากดไลค์กันเยอะๆนะครับลิงก์ลิงก์แฟนเพจแฟน Link Fanpage ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าจะค้นหาเอาเลยก็ได้นะครับ S ตัวใหญ่แล้วก็ในตามนี้เลยนะครับไปได้ไปดูกันได้เยอะแยะเลยนะจะมีประมาณนี้นะครับมีอะไรก็พูดคุยกันได้ในเพจนี้เลยโอเคก็มาแจ้งแค่นี้นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับเพจนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมโดยครับ